เออ ลูกชายใครเนี่ย แซนวิชลูกชายใคร เจ็บเหรอ เจ็บตรงไหนบอกแม่ เจ็บตรงไหน
หายได้แล้วมั้ง
หายแล้ว อซออสอเฉยๆอ้อน ทำเป็นอ้อน ทำเป็นอ้อนเป็นขู่ ไม่เจ็บแล้วใช่ไหม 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 เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บแล้ว ไม่กอด ไม่ต้องกอด ให้แม่กอดเหรอ ให้แม่กอดเหรอ เป็นอะไร เจ็บเหรอ เจ็บเหรอ มันหายแล้วมั้ง มันสองวันแล้ว มันยังไม่หายอีกเหรอ ฮะ หายยัง หายแล้วมั้ง หายหรือยัง มันยังเจ็บอยู่เหรอ หายแล้วมั้ง หายแล้วเนาะ หายแล้วแหละ คุณหมอฉีดแค่ตรงนี้ ใช่ไหม หายแล้วแหละ หายแล้วใช่ไหม น้ำก็ไม่ได้อาบ หัวก็ฟู ขนก็เป็นสังกะตัง หัวก็เหม็น หายแล้วแหละ แค่อ้อนเฉยๆ มันหายแล้ว ใช่ไหม หายแล้วใช่ไหม เจ็บยังเจ็บอยู่ไหม เจ็บเหรอ เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บแล้ว ดีขึ้นแล้วใช่ไหม ดีขึ้นเนาะ ดีขึ้นแล้วเนาะ ดีขึ้นแล้วใช่ไหม ดีขึ้นแล้วเนาะ ไปฉี่เองได้แล้วไปขี้เองได้ กระโดดขึ้นเก้าอี้ได้ เนาะ หายเจ็บแล้วเนาะ ไปฉีดใหม่ไหม <laughs> ไปฉีดใหม่ไหม ฉีดอีกสักสองเข็มไหม โอ้ ไม่ไป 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 โอ้ย ลูกชายใคร ใครมาทำแซนด์วิชแม่เจ็บตัวอย่างนี้ คุณหมอฉีดแรงเหรอลูก คุณหมอฉีดตรงนี้จืด โอ้ คุณหมอฉีดแรงเหรอ คุณหมอฉีดตูดแรงไปหน่อยเลยเจ็บเหรอ สำออยเหรอ มันหายแล้วตัวเองยังสำออยอยู่เนี่ย ใช่ไหม หัวก็ฟู ตัวก็เหม็น ขนก็เป็นสังกะตัง ใช่ไหม สำออยเนี่ย เขาเรียกว่าสำออย หายแล้ว ไปอาบน้ำตัดขนได้แล้วมั้ง โอ้ย ถ้าหายแล้วก็ไปอาบน้ำตัดขน โอเคไหม หายหรือยัง หายหรือยัง หายแล้วเนาะ หายยัง หายแล้ว ดีขึ้นเยอะแล้ว เก่งเลย อืม หายแล้วเนาะ หายแล้วเนาะ อืม หายแล้วเนาะ อืม หายแล้ว หายแล้วครับ บอก เอฟ ซี ได้หายแล้วครับ ดีขึ้นเยอะแล้วนะครับ แต่ตัวมอมแมมเลยครับ มอมไหม นี่หาว หาวแล้ว ง่วงนอนเหรอ ไปนอนไป นอนพักผ่อนนะ นอนกลางวันเยอะกลางคืนก็ไม่นอนอีก มันหายแล้วเนี่ย เห็นเนาะ เนาะ หายแล้วเนาะ หายแล้วใช่ไหม หายแล้ว หายแล้วครับ อืม หายแล้ว หายแล้วแต่อยากออซ้อ อยากอ้อน ใช่ไหม หืม ใช่ไหม หายแล้ว แซนวิชหายแล้วนะ ทุกคนดีขึ้นเยอะแล้ว ไป ไปนอนไป